สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK ค่ะ Nissan Sunny นะคะ B14 คันนี้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ช่วงล่างดีเลยค่ะ แอร์เย็นนะคะ เครื่องเกียร์สมบูรณ์นะคะ ความร้อนปกติน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์เปลี่ยนครบนะคะ สมบูรณ์เลย ภายในก็จะสะอาดนะคะ ภาษีไม่ขาดค่ะ ราคาถูกกว่ามอเตอร์ไซค์นะคะ กันแดดกันฝนได้อย่างสบายเลย 26,500 บาทนะคะ ใช้งานได้ 2 ระบบด้วยนะคะ น้ำมันและแก๊สเนาะ หารถใช้สภาพพร้อมใช้งานราคาถูกแบบนี้นะคะ ลองพิจารณาคันนี้สักคันนะคะ เกียร์ออโต้ด้วย พร้อมใช้งานนะคะ ถ้าสนใจนะคะ ไปดูรถก่อนได้ค่ะ ที่ซอยราชพฤกษ์ 12 ตลิ่งชันนะคะ เบอร์โทรเจ้าของเราใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปเช่นเคย ถ้าสนใจทักไปได้เลยนะคะ ขอรายละเอียดเพิ่มเติมก็แนะนำให้โทรหาเจ้าของโดยตรงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ